พาไปดูอีกหนึ่งการรับผิดชอบสังคมของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยผับดังกลางเมืองยะลาก็ได้ประกาศปิดร้านชั่วคราวเพื่อที่จะรับผิดชอบสังคมหลังพบว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปในร้านติดโควิด สิบเก้า ค่ะ เพจร้านโกเล้งผับชื่อดังกลางเมืองยะลาค่ะ ได้มีการโพสต์ใน Facebook ของร้านนะคะว่าเรียนท่านลูกค้าผู้ใช้บริการร้านโกเล้งที่เคารพทุกท่านค่ะ เนื่องจากทางร้านเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ใช้บริการกับทางร้านเมื่อวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ค่ะ รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทางร้านต้องกราบขอโทษผู้มาใช้บริการ และก็แจ้งให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบด้วยนะคะว่า มีการปิดร้านเป็นระยะเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาดและดำเนินการสร้างมาตรฐานค่ะ การป้องกันความปลอดภัยให้รัดกุมยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าที่มาใช้บริการในภายภาคหน้าต่อไป ซึ่งในนามของผู้บริหารและก็พนักงานร้านโกเล้งทุกคนค่ะ ต้องกราบขออภัยอย่างสุดซึ้งค่ะ ต่อท่านผู้ใช้บริการทุกคนด้วยความจริงใจ และขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นโพสต์นะคะ จากเจ้าของร้านค่ะ ทางนี้ทางเพจก็ยังได้รับข้อความจากประชาชนในพื้นที่เมืองยะลาด้วยถึงข้อมูลค่ะ ในการรักษาว่าหลังจากไปตรวจที่โรงพยาบาลยะลาก็ได้รับยาและกลับ ไปรักษาตัวเองที่บ้านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลสนามเนี่ยได้ปิดให้บริการไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่าสร้างความลำบากสำหรับผู้ที่ไม่สามารถรักษาตัวเองได้ที่บ้านค่ะ